จาก 53,000 อ่ะร่วงลงมาเลยนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่NATEE CHALEECHAT ครับอยู่กับ การรายงานและการรายงานสถานการณ์ประจำวันซึ่งเมื่อเช้านี้ผมรายงานไปแล้วโอ้โหแต่ว่าจะตื่นก็เที่ยงเหมือนกันนะ อ่ะคือจำได้ไหมครับเมื่อเช้านี้ผมพูดไปเรื่องหนึ่งก็ ในส่วนของราคาตรงนี้ครับต้องขออภัยด้วยผมพูดผิดนะครับมันไม่ใช่เมื่อวันที่13เมษายนนะมันคือ วันที่13พฤษภาคมเนี่ยแหละตอน 7 โมงเช้า มันเป็น 7 โมงเช้านะผมขอโทษด้วยจริงๆผมพูดผิดไปเมื่อเช้านี้ มา วันนี้ผมจะมาพูดถึงอัตราของ อัตราที่มันเกิดขึ้นนะครับในส่วนของเหรียญของ Bitcoin ก็สืบเนื่องมาตั้งแต่ คลิปที่ผมพูดว่าวานเขาทำการปล่อยเหรียญ Bitcoin ออกมานะครับก็กลายเป็นว่า พวกเราอย่างพวกรายย่อยๆครับอย่างผมมาย่อยกว่านะย่อยเรียกว่าแบบละเอียดเป็นธุลีนะคือไม่ย่อยขนาดบางคนเขาย่อยดีกว่านั้นย่อยเป็นเม็ดทรายแต่ผมนี่คือธุลีเลยธุลีดินเลย <coughs> อ่ะ มาดูกันนะครับมาดูกันแบบวิเคราะห์แบบเป็นฉากต่อฉากเลยนี่ก็คือเมื่อคืนเนี่ยตอน 4 ทุ่มอ่ะเห็นไหมครับราคาดิ่งลงแบบฮวบเลยจากราคาที่มี54,500 ดอลลาร์ตีโง่ 54,500 ดอลลาร์ ภายในแค่1ชั่วโมงครับร่วงมาเป็น 53,000 53,000เนี่ยนะหายไป 1,000 ดอลลาร์เลยทีเดียว และอีก1ชั่วโมงต่อมาครับตอน 23 นาฬิกา จาก 53,000 อ่ะร่วงลงมาเลยนะ ร่วงฮวบเลยนะ ร่วงแบบร่วงปุ๊บเลยต่ำกว่า 50,000 ดอลลาร์ด้วยอันนี้เป็นราคาอ้างอิงจากในส่วนของเว็บไซต์ Coin Market Cap นะครับซึ่งที่จริงราคาจากของ Bitkub หรือแม้แต่ Satang Pro ที่ผมเล่นๆอยู่อ่ะมันก็จะห่างกันไม่มากสักเท่าไหร่แต่ก็อยู่ประมาณนี้แล้วผมรายงานข่าวไปจำได้ไหมครับผมบอกมาแล้วว่า ทาง นักวิชาการหลายๆคนมองว่าราคาอาจจะทะลุถึง 40,000 ดอลลาร์จะทะลุลงมาจาก 50,000 ดอลลาร์เหลือ 40,000 กว่าๆซึ่งตั้งแต่เช้าเลยครับตั้งแต่เช้านั้นตั้งแต่เที่ยงคืนเลยอันนี้ไม่รู้เวลาอะไร <laughs> เริ่มสงสัยแล้วแต่ที่ อันนี้เวลาต่างประเทศด้วยไม่ใช่เวลาไม่ใช่เวลาบ้านเราอ่ะไม่เป็นไรไปดูกันก่อน ก็คือตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับของตามเวลาเขานะ เราจะเห็นว่า มันมีอัตราขึ้นนิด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 มาตลอดนะหลังจากที่มันตกภายใน2ชั่วโมง ปึ๊บพอตก2ชั่วโมงปุ๊บมีอัตราขึ้นนิดนึง ลงนิดหน่อยแต่ขึ้นขึ้นขึ้นแล้วก็จังหวะนี้มาลงนิดนึงคิดว่าช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่เริ่มมีคนรับรู้ข่าวเกี่ยวกับการ เทขายเหรียญของวานอันนี้น่าจะเป็นโซนของการขายเหรียญวานไอ้กลุ่มใหญ่เลยกลุ่มใหญ่น่าจะเทขายช่วงนี้อันนี้มุมผมนะ เนี่ยน่าจะเทขายช่วงนี้ในส่วนช่วงเนี้ยน่าจะเป็นว่าคนรู้ข่าวเยอะขึ้นแล้วก็เริ่มแบบจะมีแบบเทขาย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 เรื่อยๆแล้วพอมาจังหวะเนี้ยครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องราวของการช้อนเก็บละถึงเวลาช้อนเก็บละช้อนเก็บช้อนเก็บช้อนเก็บเนี่ยช่วงเนี้ยช่วงช้อนเก็บแล้วแล้วก็คิดว่า น่าจะเนี่ยครับน่าจะทรงเนี้ยน่าจะทรงเนี้ยจะไม่เป็นแบบเนี้ยวืดอย่างเงี้ยน่าจะไม่เป็นอย่างนี้แล้วน่าจะเป็นอย่างเงี้ยอาจจะขึ้นหรือจะลงอะแล้วแต่นะแต่ว่ามันจะขึ้นหรือลงก็จะไม่เยอะแล้วเนี่ยถ้าขึ้นก็ขึ้นนิดนึงแล้วก็ลงนิดนึงขึ้นนิดนึงลงนิดนึงแล้วแต่ก็น่าจะเป็นทรงนี้แล้วจากนี้ไปก็เรียกว่าวันเดียวครับเกิดเหตุการณ์ที่แบบ โหตื่นเต้นได้ทั้งวันเลยจริงๆสำหรับ Bitcoin เดี๋ยวผมจะให้ดูคือผมอะเล่นอีเทอร์ <laughs> เล่นอีเทอร์ไว้แล้วโหเป็นอะไรที่ มากๆเลย ก็ลงไว้เยอะอยู่นะ <laughs> ผมก็ลงผมเยอะอยู่นะแต่ว่า ผมนับเป็นรายชั่วโมงแล้วกันเราจะเห็นครับน่าจะเป็นช่วงเวลาช่วงเวลาเดียวกันเลยในของ Bitcoin ครับก็คือตั้งแต่22 23ใช่ไหมแต่ของ Ether ครับก็คือ23 23ลงควบเลย แล้วจังหวะเหมือนจังหวะเดียวกันเลยจำได้ไหมมี2แท่งแล้วก็ลงอย่างเงี้ยแล้วสุดแล้วก็ลงเหมือนกันเอาจริงเนี่ยโซนเนี้ยถึงโซนเนี้ยมันพอๆกับแท่งนี้เลยนะ Ether ครับพอๆกันเลยแท่งเนี้ย แท่งนี้ใช่ไหมจาก4230เดี๋ยว43หายไป400ที่ผมเคยพูดอันนี้40อันนี้ก็หายไป400แท่งนี้กับเนี่ย4แท่งนี้รวมกันหายไป400อ่ะอันนี้4ชั่วโมงหายไป400นี่1ชั่วโมงหายไป400ซึ่งราคาค่อนข้างจะหายไปเยอะมากๆเลยนะครับ เพิ่งจะฟื้นกลับมาก็คือตอนนี้เองเนี่ยครับตอนนี้เองฟื้นกลับมาแต่ถามว่าฟื้นมาเยอะไหมก็ไม่เยอะนะ เทียบกับแท่งที่มันลง4ชั่วโมงเนี่ยไม่เยอะนะเนี่ยก็ยังมีโอกาสลงอยู่ซึ่งราคาเรียกว่า สำหรับอีเทอร์ผมว่ามันยังไม่นิ่งในมุมผมคือยังไม่นิ่งแต่ว่าคนอื่นยังมองไงไม่รู้แต่อีเทอร์ผมว่ายังไม่นิ่งถ้าใครอยากจะซื้อหรือขายจังหวะนี้แล้วแต่นะครับแต่เป็นผมผมไม่ซื้อไม่ขายเพราะว่าราคามันยังนิ่งไม่พอตอนนี้กระดานทั่วๆไปเริ่มกลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกระดาน อันนี้กระดานของสตางโปรเริ่มมีบางตัวนะครับบางตัวนะเนี่ยบางตัวกลับมาเป็น 7% แล้วแองเอด้าเงี้ย7% โอ้ต้องบอกว่าตอนเช้านี่โอ้โหเครียดกันไก่ตาแตกเลยผมยังเครียดเลย เอด้านี่กลับมา 8% แล้วก็ดอทนี่ก็โอเคอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย ก็โอ้โหเหนื่อยเลยเหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยจริงเหนื่อยจริงเดี๋ยวผมจะลองซื้อขำๆทิ้งสักอันเลยซื้อขำๆคืออะไรครับเนี่ย ผมจะซื้อในส่วนของ ตัวนี้แล้วกันครับตัวนี้แหละผมจะซื้อเอด้าที่จริงอ่ะมันไม่ควรจะซื้อเพราะว่าราคามันอยู่ใกล้กับราคาสูงสุดนะแต่ผมจะแสดงความโคตรแปลกก็คือซื้อในราคานี้แหละสูงประมาณนี้แหละเดี๋ยวซื้อเลยได้ประมาณ4เหรียญ มีอยู่251บาท <laughs> ไม่เยอะเท่าไหร่ก็4เหรียญก็มาดูกันเดี๋ยวนับเป็นเปอร์เซ็นต์ครับผมไม่ได้นับจำนวนเยอะอยู่แล้ว มาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไร เรียบร้อยเขตไว้แล้วนะครับได้มาทั้งหมด4เหรียญได้ยังวะ ก็อันนี้เรียกว่าเป็นของแถมนะของแถมนะหลังจากที่เราดูข่าวแล้วแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ <laughs> ผมซื้อ ชิบะคอยไว้ใช่ปะตอนนี้ราคามันลงฮวบเลยครับลงไป 21% เลยราคาสูงสุดของในรอบ24ชั่วโมงอ่ะก็คือสูงสุดอยู่ที่ 2,727 ใช่ปะแล้วก็ต่ำสุดตอนนี้อยู่ที่ 1,547 ซึ่งราคาแบบ ต่ำฮวบเลยต่ำฮวบจริงครับผมแต่ถามว่ารู้สึกกังวลไหมไม่นะ เพราะผมรู้สึกดูดิหูต่ำแบบต่ำฮวบเลย น่าจะขึ้นแล้วก็เดี๋ยวลงฮวบเหมือนกันเดี๋ยวก็ลงฮวบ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 ถามว่ากังวลไหมก็ไม่นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเหรียญถ้าเป็นเหรียญแบบมาใหม่ๆอย่างเงี้ยถ้านะครับ ถ้ามีใครมาอุ้มเป็นคนใหญ่ๆโตๆยกตัวอย่างเช่น Doge ของอีลอน มัสก์ถ้าอีลอน มัสก์มาอุ้มมาพูดถึงอะไรเงี้ยเดี๋ยวราคามันขึ้นเอง เช่นเดียวกันครับ ถ้าชิบะมีคนมาอุ้มมาหนุน เดี๋ยวมันก็ขึ้นเอง เพราะฉะนั้นเรียกว่าเป็นการเสี่ยงแล้วกัน ผมเลือกอย่างนี้นะ คือเสี่ยงจริงว่า เฮ้ยถ้าเมื่อไหร่ถ้าหากว่ามีคนมาอุ้มเหรียญนี้ นั่นหมายความว่าผมจะได้กำไร เท่านั้นเอง ผมเชื่อว่าคนที่ติดตามผมหลายคนก็ซื้อเหรียญนี้ทิ้งไว้ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าใครจะมาอุ้ม อาจจะเป็นลุงบ้านเราหรือเปล่า <laughs> ใครจะไปรู้ ถ้าอุ้มก็หมายความว่าเราก็จะมีกำไรจากตรงนี้เช่นเดียวกันครับผม อ่ะก็จบลงไปแล้วครับผมเรื่องราวทั้งหมดเลยวันนี้เรียกว่าเป็นการอัปเดตแล้วกันตอนเช้าตื่นมาโหเครียดกันเป็นใหญ่เลยโหเจอตัวแดงทั้งแถบโหเหรียญที่ผมลงไว้หาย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 แต่พอมาตอนกลางคืนดีขึ้น มันอาจจะยังไม่กลับมาฟื้นตัว 100% นะครับ แต่ว่ามันดีขึ้น อัตราต่างๆนานามันดีขึ้น ทุกอย่างมันโอเคขึ้น นั่นเท่ากับว่าทุกคนยังมีสิทธิ์ที่จะ สร้างรายได้จากมันอยู่ มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยบุ้มไปเลยแล้วหายเลยก็ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ ทุกอย่างมีขึ้นแล้วก็มีลงนะครับ เหรียญพวกนี้อย่างที่ทุกคนเล่นกันรู้แหละกราฟมันมีขึ้นมันมีลง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเล่นคุณก็ต้องยอมรับความเสี่ยงได้ด้วย ถ้าคุณเล่นแล้วคุณยอมรับความเสี่ยงไม่ได้ อย่าเล่นเด็ดขาด แต่ถ้าคุณอยากลองอยากเล่นเอ๊ะเห็นเขาได้กำไรกัน ฉันอยากเล่น ลองเล่นดูครับผมก็ใต้คลิปมีลิงก์อยู่มีทั้ง Satang Pro Bitkub ทั้งสองกระดานนี้เป็นของคนไทยคุณสามารถเล่นได้ เพราะไม่เป็นภาษาไทยสามารถพูดคุยภาษาไทยได้เนี่ย มีเป็นภาษาไทย เราก็ดูภาษาไทยได้สบายใจ happy ก็มี call center เป็นภาษาไทยคุณสามารถคุย support chat ได้ภาษาไทย ก็ Satang Pro Bitkub สองอันใต้คลิปมีลิงก์อยู่ครับ คลิกเข้าไปในลิงก์ก็ไปสมัครต่อได้แล้ว แต่ถ้าใครบอกโอ้กู advance แล้วกูอยากเล่นต่างประเทศ Binance ครับใต้คลิปเหมือนกันมี Binance อยู่คลิกเข้าไปครับ ก็จะสามารถเล่นของ Binance ได้ทำไมเล่น Binance ดี ต้องบอกว่า Binance อ่ะโหเหรียญเยอะมาก แล้วเหรียญหมาที่ผมซื้อมา ผมก็ซื้อผ่าน Binance ในกระดานไทยมันยังไม่มีเหรียญพวกนี้ มันมีแต่เหรียญแบบเหรียญดังๆดังๆหน่อยก็จะไม่ได้มีเหรียญที่แบบเกิดมาใหม่อะไรแบบนี้ครับ อ่ะก็จะประมาณนี้ครับ ก็แนะนำไปทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เรียกว่าคลิปนี้ได้เบาสมองวันสองวันวันนี้รู้สึกว่าเราหนักสมองกันมากเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ ถ้าใครมีอะไรสงสัยอยากจะปรึกษาอะไรทักมาปรึกษาได้นะครับ ส่วนตัวก็ได้นะครับ ใต้คลิปมี Facebook Fanpage อยู่ครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็น inbox คุยกับผมได้ส่วนตัวเลย ก็ต้องบอกว่าผมทำงานคนเดียวไม่มีใครไม่มีเพื่อน คือก็ไม่มีแอดมินรับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณทักมานั่นหมายความว่ามีผมคนเดียวครับที่ตอบคุณ ไม่มีคนอื่นเลย มีแค่ผมเท่านั้น ก็เชื่อว่าจากนี้ไปก็ไม่คิดว่าจะมีแอดมิน ไม่คิดว่าจะมีใคร ตั้งใจว่าจะมีผมคนเดียวเท่านั้นที่ตอบ เท่านั้นเองนะครับผม อ่ะ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ ฝาก Subscribe ให้ด้วย และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ